โอ้โหนู่นนู่นนู่นโอ้ดินกระจายเลยเช้ามาหน้ามันคงหลดไปหน่อยครับปลาติดอยู่หัวอ้วนนี่แฝนดงเด้งเลยนี่ นี่ โอ้โห ตรงนี้อีกสองอุ้ย ติดเป็นแถวอีกแล้วอุ้ย โอ้โห สวัสดีครับผม วันนี้พาทุกคนมา วางอวนอีกแล้วนี่ ก็ช่างเดชเพิ่งวางไปราวๆสักชั่วโมงแล้วนี่ วันนี้จังหวัดตราดเนี่ยฝนตก ทั้งวันเลยครับเหมือนจะมีน้ำเอ่อท่วมช่วงเนี่ยตอนนี้ประมาณสักเกือบเกือบหกโมงเย็นแหละ เนี่ยดูดักวางอวนวางแผนอนาคตไว้เนี่ย <laughs> น้ำยังไม่ถึงครับตรงนี้ เนี่ย น้ำยังไม่ถึงดักรอน้ำ ก็เดี๋ยวไปดูอีกทีมันถึงน้ำแล้วตรงนู้นเนาะพอติดกันมั่งยัง วางไม่นานครับราวชั่วโมงเดียว ลองยกดูกันหน่อย วางเสร็จช่างเดชยืนมองเห็นมันมีเริ่มมีดินมีอะไรมั่งแล้วอะ มาหากินกันทุกคน ฝนตกก็ไม่รู้ทำไรแล้วหาปลาเนี่ย โดนมั้งเปล่า เมื่อกี้เห็นดินดินตรงไหน ลองกู้ก่อนเลยก่อนจะมืดเนาะหากับข้าวสักมือก่อนนี่ ไหนอะเมื่อกี้ ฟังมาเห็นละ เนี่ยเดี๋ยวคืนเนี่ยถ้าน้ำเออท่วมสูงก็อาจจะมีโดนอีกครับเนี่ยเนี่ยเห็นนะ มาก่อนเพื่อนเลย ตัวนี้นี่ นี่ แบบนี้เขาเรียกว่าปลาตะกับครับเนี่ยไส้ประมาณสักสามนิ้วได้นี่ ใช้ได้ใช้ได้ นี่นี่โดนอีกตรงนี้โดน เอาพอมีตัวอยู่ครับ เนี่ยติดแหละตะกับ ตะกับติดหลายตัวแล้วครับ ไหลปลดซะก่อนนู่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 น นู่นมีติด แม่วางประมาณชั่วโมงเดียว นี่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  ตัวนี้ตะเพียนเอาอุ้ย มาอีกนี่ ตัวนี้ปลาซ่า อู้ตรงนี้ติดหลายตัวเนี่ยด้วย ปลาซ่าก็ตะกับตรงนี้เอา น่าจะพอได้กับข้าวอยู่ครับ ช่างเดชเอาโทรศัพท์มาเก็บก่อนครับฝนตกไปปล่อยนี่ เดี๋ยวขออนุญาตไปปลดปลาสักแป๊บหนึ่ง แม่ ปลดเสร็จแล้วนี่ วางแป๊บเดียวได้กับข้าวเป็นมือหายทุกคน โอ้ยดูตะกับสวยๆนี่ อือหือก็เดี๋ยว นี่ได้กับข้าวละมือนึงแล้วเดี๋ยวเราไปรุ่นเช้ากันอีกรอบนึงครับ เท่านี้ก็ หวานเจี๊ยบนะทุกคนพรุ่งนี้เช้าเจอกัน ก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับ จากที่มากู้เมื่อวานได้ไปละลาสักโลกว่าๆสองโลได้เนาะมา เช้ามารุ่นด้วยกันต่อโดนไม่โดน มาดูตรงนี้นี่ เมื่อวานที่ช่างเด็ด ผูกอวนแฝนยาวไปตรงนี้รอน้ำไว้นี่ เช้ามาน้ำท่วมถึงแล้วนี่ โอ้โหโดนแล้วครับนี่ เอา จากที่เราวางแผน แฝนอวนรอน้ำครับ นี่ โอ้โหนู่นนู่นนู่นโอ้ดินกระจายเลยโอ้ติด โอ้โหติดบานครับเช้านี่นี่ ตะเพียน ตะเพียนกับปลาซ่า โอ้ แม่เช้ามาได้เรื่องซะแล้วครับ นี่ ตัวนี้ปลากระสูบ โหดูที่หัวอ้วนนี่ นี่ <laughs> เช้ามาหน้ามันคงหลดไปหน่อยครับปลาติดอยู่หัวอ้วนนี่แฝนดงเด้งเลยนี่ นี่ โอ้โห เดี๋ยวยกให้ดูซะก่อน เนี่ย เนี่ย ตรงนี้สอง นี่ โอ้ย นี่ ตรงนี้อีกสองอุ้ย ติดเป็นแถวอีกแล้วอุ้ย ดูยโอ้ย นู่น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 ติดตลอดหัวเลย แม่มาเริ่มปลดปลากัน นี่ ซาตัวที่สวย อู้ขาหลังยังดิน นี่ตัวนี้ปลาตะเพียน แฝนลอยเลยเนี่ยแต่ยังเป็นๆนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไซน้ำเมื่อคืน คงจะขึ้นสูงกว่านี้ครับ แต่เช้ามา มันตกเป็นวัน น้ำทะเลแห้งช่วงเช้าน้ำลด น้ำก็เลยลดลงไปเยอะครับปลาเลยลอย ดูตรงนี้ กดเหลือง กดเหลืองสวยๆสองตัวนี่ แล้วก็ปลาซ่าครับโอ้โห ไม่เด็ดเกินนี่ เห็นนะ โอ้โห ดู อุ้ย นู่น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 ไปนู่นติดอีกโอ้โห เอา ลองมาดูช่วงนี้กันหน่อย อู้ติด <laughs> อุ้ยดุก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 นาด้วย อุ้ยติดเป็นก้อนเลยนี่ ไอ้ซาสามตัวไอ้ดุกนาตวง นี่นี่นี่ ได้ดุกอุยและดุกนาสวยๆนี่แหละที่เด็ดนี่ แม่ วางข้ามคืนเนี่ยมันจะโดนปลาดุกครับแต่ถ้ากลางวันมันจะไม่ค่อยติดนะทุกคน แม่ ใส่กำลังสวยเลย ช่วงนี้ติดนาครับนี่ มานี่อีกไปนู่น โอ้ตรงหัวอ้วนนุ่นตะเพียน ไอ้ซ่า โอ้ตรงนี้ ติดอีกสามตัวมั้งเนี่ยเนื้อ ไอ้ซ่าปลาฉลาดแล้วก็ปลาตะเพียนโอ้โห โอ้ยเด็ดเหลือเกิน เช้าเช้านี่บรรยากาศดีครับปลดปลาเพลินๆนี่ ได้แล้วหัวหนึ่งเนี่ยอวนหัวหนึ่งได้ปลาเนี่ย อันนี้หัวที่สอง หัวหนึ่งเนี่ยอวนของเราเนี่ย มันขนาดตามีห้าเซนกับเจ็ดเซน ลึกประมาณยี่สิบตาแล้วก็ต่อหนึ่งหัวเนี่ย ยาวสักประมาณ สามสิบเมตรได้ ขนาดห้าเซนเอ็นเบอร์สิบห้ายาวประมาณสามสิบเมตรครับต่อหนึ่งหัว ราคาตามท้องตลาดประมาณร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบบาทต่อหนึ่งหัว เผื่อใครถามว่าใช่อวนขนาดอะไรเบอร์อะไรเนาะ ดูติดดิติดยาวเป็นแถวเลยเนี่ย เนี่ย เห็นไหม โอ้โห ติดเป็นแถวติดเป็นแถว ช่วงนี้ก็ติดนะเนี่ยติดตลอดหัวเลยเนี่ยเนาะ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  อุ้ย ไม่ ไอสาตัวใหญ่ๆดีเกินครับนี่ เนี่ย ปลาสาหรือหลายที่เรียกปลาอะไรปลา ขาวปลาขี้ขมเนาะปลาขาวอีไทยป่ะปลาขี้ขมอะไรเงี้ยเนาะปลาสร้อยอย่างเงี้ยเนาะ แต่ละที่เรียกไม่เหมือนกันครับบ้านฉันเรียกปลาสา นี่ติดโอ้โห นี่ ตรงนี้อีก ไม่ เนี่ย สุดหัวละเนี่ย ปักไม้อูหัวอ้วนไว้ตรงนั้นน่ะ โอ้ติดเยอะจริง กูอ้วนสองหัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ โอ้ น่าจะ สามสี่โลได้นะทุกคน แม่ดักอวนกูอวนเช้านี้ครับนี่ ลองมาดูชัดๆนี่แม่ เด็ดเหลือเกินดูตะเพียนไส้เนี่ย อือหือแล้ว เยอะๆหน่อยก็พวกปลาสาครับนี่ ไม่ นี่แล้วมี ปลาดุกนาตวงปลาดุกนาหรือปลาดุกอุยครับเนี่ย ตัวมันจะสั่นป่อมครับปลาดุกอุยเนี่ย แล้วที่จับ อ่า ให้ลูกอย่างคือสังเกตกะโหลกเนี่ยเห็นไหม กะโหลกของปลาดุกอุยเนี่ยเขาจะป่านกลม ป่านกลมแบบนี้เขาเรียกปลาดุกอุยเนี่ย มันจะไม่ยักแหลมครับ อ่ะหากินยากนะตัวเนี้ยปลาดุกอุยเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็ เมื่อวานเย็นที่เรามาดักเรากู้ ดักชั่วโมงนึงแล้วเรากู้ก็ยังได้ไปอีกโลกว่าสองโลเนาะ คลิปนี้อวนสองหัวก็ ราวๆสัก สี่ห้าหกโลไม่หลุดครับนี่ แม่มันๆครับผม